ตอนนี้นะครับพาเด็กๆมายิงนกนะครับที่กลางทุ่ง อันนี้คือรถนะครับที่ซิ่งมาเมื่อกี้ ตอนนี้พี่ไฟกำลังย่องไปแล้วนะครับช้าๆเฮ้ยเด็กๆเดี๋ยวนกเดี๋ยวนกมันรู้ตัว ช้าๆช้าๆย่องช้าๆ ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง เห็นนกปะหนักเป้าหมาย ช้าๆนะ ย่องไปดิอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวนกมันรู้ตัว ย่องนี่แบบแบบเป็นไอ้เสือ นั่นแหละนั่นแหละ ย่อง เห็นปะ น้องปังนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวนกมันรู้ตัว ไหนพี่ไปดูอาวุธปืนหน่อย ปืนที่ใช้วันนี้เป็นลูกซองนะครับไว้สำหรับล่าสัตว์นะครับ เอาเลย ไปตรงเสาตรงเสาตรงเสา ย่องไปอีก ไฟอย่าพึ่ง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  เอาเลยเล็ง ยิง โอ้ยไม่โดนนะครับลงนั่งยิงดินั่งยิงดิ ไม่โดนนะครับ โอ้โหไม่โดนนะครับเอาน้องน้องปั๊กเปลี่ยนน้องปั๊กน้องปั๊กลองยิงมั่ง หนูอย่าโยนไป น้องปั๊กลองยิงหน่อย อ้วนยิง ใส่กระสุนยิง ยิงดิ ตูมโอ้ย โอ้ย ตอนนี้ฝูงนกกระจายเลยนะครับ เกือบโดนนะครับฝีมือน้องปาร์คเมื่อกี้ฝูงนกกำลังกระจายเลยนะครับน่าจะเกือบโดนหรือโดนนะครับ
โดนน้ำ